ตามเซียนส่องพระ
สวัสดีครับผมสุวัสดิ์บุญรอดกบจตุคามพิธีกรผู้ดำเนินรายการและผอ.นิตยสารพระเครื่องตามเซียนส่องพระครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ วารุณีอุไรรุตยี่หวาค่ะ พบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะคะ เวลา 21:30 น.ทางช่อง Best Channel ค่ะ
ครับถ้าได้พบกับเซียนจริงพระแท้กับอาจารย์สมานคลองสามนะครับรู้ลึกรู้จริงกับเซียนจริงพระแท้ครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะ อาจารย์สมานคลองสามก็มาบอกตำหนิชี้ชัด แล้วก็วิชาการของคุณผู้ชมด้วยนะคะก็เดี๋ยวอดใจรอกันสักครู่
ครับ ครับ ใช่ครับผมนะฮะ
นะคะส่วนแฟนรายการนะคะ เมื่อวานจับรางวัลไปแล้วก็หลาย ๆ ท่านเนี่ยทราบแล้วว่าได้รางวัลอะไรกันบ้าง
ใช่ครับ
นะคะ ท่านไหนที่ฟังไม่ทันนะคะ สักพรุ่งนี้เราจะนำเบอร์มาทวนให้คุณผู้ชมนะคะว่า
ครับผม
ท่านที่พลาดเหมือนกับไม่ได้ชม หรือว่าฟังเบอร์ไม่ทันก็เดี๋ยวตรวจสอบกันวันพรุ่งนี้
ครับ ครับ
ค่ะส่วน
สำหรับของรางวัลเดือนหน้านี้เดี๋ยวยังไงวันสองวัน
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็จะมาแจ้งให้ทราบ
นะครับ ใช่ครับ
นะคะ แล้วก็สำหรับท่านที่บางวันพลาดโอกาสรับชมรายการนะคะ ก็สามารถรับชมรายการย้อนหลังได้ทางเว็บไซต์ของ YouTube นะคะ พิมพ์คำว่า
ครับผม
รายการตามเซียนส่องพระ
ครับ
ค่ะ
ครับทีนี้เรามาพูดถึงงานบุญฮะตอนนี้มีหลายงานบุญเลยนะฮะงานบุญแรกเลยหนังสือนะฮะหนังสือดีๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สุภาพบุรุษเสือดำนะฮะจอมโจรผู้ยิ่งใหญ่แห่งลุ่มน้ำเจ้าพระยานะครับ
ค่ะ ค่ะ
หลวงพ่อนี่ผมเคยสัมผัสท่านฮะ
ค่ะ
น่ารักมากนะฮะองค์นี้เลยนะฮะ
ค่ะ
นะครับใครเคยได้สัมผัสท่านฮะ
ค่ะ
เก่งมากนะครับเรื่องพุทธคมท่านนี่ไม่ธรรมดานะครับตอนนี้ท่านมีวัตถุประสงค์โดยที่ว่าจะสร้างหนังสือนี่จะไป
ค่ะ
สมทบทุนสร้างโรงพยาบาล
สร้างใช่ค่ะเป็นอาคาร
ครับ
20 ชั้นนะคะ
20 ชั้นเลยนะครับ
โรงพยาบาลหลวงพ่อทวีศักดิ์
ใช่ครับ
นะคะอยู่ที่หนองแขมนี่เองนะคะ กรุงเทพ
ครับผมนะฮะสำหรับท่าน
ค่ะ อันนี้คือเป็นหนังสือประวัตินะคะของ
นะครับ
จอมโจรผู้ยิ่งใหญ่แห่งลุ่มน้ำเจ้าพระยา
ใช่ครับ นะฮะหลายๆท่านอยากรู้ว่าท่านเป็นลูกศิษย์ท่านใดนะครับแล้วก็
นะคะ
เป็นเสือมาสมัยก่อนนะฮะ สมัยท่านเป็น
ขอ เบอร์ call center เลยนะคะ
เสือดำ นะครับอันนี้ต้องโทรเบอร์ call center นะฮะ
ค่ะนะคะ
สุภาพบุรุษเสือดำเนี่ยแต่ก่อนท่านเป็นเสือนะฮะแล้วก็
ค่ะ
ลูกศิษย์นะฮะถ้าผมจำไม่ผิดท่านจะเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อทบด้วยวัดชนแดนนะฮะ
อยากทราบประวัติเนี่ย
ครับผม
ต้องติดตามนะคะ แล้วที่สำคัญเลยคือเดี๋ยวหนังสือนะคะ สามารถสั่งจองได้เนี่ยเล่มละ299 บาทนะคะ
ครับ
แต่ทีนี้ที่พิเศษ
ครับมีตะกรุด
จะได้รับวัตถุมงคลด้วย
นะฮะมีตะกรุดของท่านนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
นะฮะนี่หลวงพ่อตะกรุด
นะคะ ค่ะเดี๋ยวยี่หว่าบอกเบอร์โทรนะคะสำหรับท่านที่สนใจหนังสือนะคะเล่มละ299
นะฮะ
บาทนะคะ
ครับผมนี่ดูนะฮะ
02นะคะ503 1774จดให้ทันนะคะ02 503 1174 นะคะ
ครับผมฮะ
ค่ะเป็นเบอร์ call center ของการ
นะครับ
สั่งจองสำหรับหนังสือ
ครับสำหรับคุณผู้ชมที่เห็นภาพแบบนี้นะฮะที่เป็นตะกรุดติดท่านเนี่ยคือตอนท่านปลุกเสกเนี่ยตะกรุดลอยได้นะฮะ
นะคะ
ตะกรุดนี่ลอยได้นะฮะคือผมเคยสัมผัสตัวท่านนะฮะ
อ๋อ มีโทษนะคะมีภาพอยู่ตรงนี้ด้วยที่เป็นตะกรุดขอโทษค่ะ
วัตถุมงคลที่ท่านปลุกเสกเนี่ยใช่ครับ นะฮะเนี่ยตะกรุดจะลอยอยู่ข้างนี้ฮะจะเห็นตะกรุดนะฮะ
ค่ะ
ลอยมาตลอดนะฮะท่านปลุกเสกแล้วตะกรุดลอยนะฮะไม่ว่าวัตถุมงคลสมัยองค์พ่อจตุคามรามเทพนะครับท่านเคยปลุกเสกถึงขนาดองค์พ่อจตุคามรามเทพนี่ลอยจากบาตรออกมานะฮะท่านจะปลุกเสกวัตถุมงคลในบาตรแล้วพระวัตถุมงคลเนี่ยจะลอยออกมา
ค่ะ ค่ะ
นี่นะครับนี่คือความขลังและความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อเสือดำนะฮะหรือท่านใดอยากทราบประวัติจริงๆแล้วมันขนาดไหนนะฮะเนื้อเรื่องอยู่ในนี้เลยนะครับคุณผู้ชมลอง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ต้องรีบสั่งจองและเช่าบูชาได้นะครับ
ค่ะ02นะคะ503 1774 นะคะ
ครับผมฮะนี่คือสุภาพบุรุษเสือดำนะครับ
ค่ะ ค่ะอย่างที่บอกไปที่สำคัญคือมีตะกรุดด้วยเป็นตะกรุดรุ่นพิเศษนะคะก็คือว่าให้คุณผู้ชมได้รับเป็นที่ระลึกไว้ด้วย
ใช่ครับ 299 บาทนะครับนะฮะ
ค่ะ ค่ะฝากไว้สำหรับหนังสือนะคะ
ครับผมทีนี้งานบุญอีกงานบุญหนึ่งก็เป็นทางวัดทางเหนือ
ค่ะ ค่ะ
ครับ หลวงพ่อคูณก่อนใช่ไหมฮะ
ของหลวงพ่อคูณนะคะเดี๋ยวเราพูดถึงค่ะ
ครับเชิญคุณยิวาฮะ
ค่ะก็จะมีพูดถึงหลวงพ่อคูณวรปัญโยนะคะก็อย่างที่บอกไปว่าท่านเนี่ยได้ตอนนี้เนี่ยสร้างกำแพง
ครับผม ครับผม ครับผม
นะคะก็มีกำแพงวัดเพิ่มเติมเพราะว่าได้รื้อกำแพงเก่าเพื่อขยายบริเวณวัดนะคะเป็นกำแพง
ใช่ครับ ครับผม
ชั้นนอก
ครับ
นะคะก็จะได้ให้เหมือนกับว่าญาติโยมเนี่ยมาร่วมกันทำบุญ
ครับ
นะคะแล้วก็วันนี้มีบทสัมภาษณ์หรือว่า VTR ของหลวงพ่อคูณด้วย
สดๆร้อนๆเมื่อตอนเย็นนะฮะโดย ฝีมือการถ่ายภาพพระอาจารย์ตุพระเลขานะฮะ
ค่ะ
ท่านถ่ายมาก็คือถ้าเป็นธรรมชาตินะฮะเพราะว่าจริงๆแล้วท่านใช้โทรศัพท์ถ่าย
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับทางวัดไม่มีกล้องไม่มีอะไรหรอกครับนะฮะก็ใช้กล้องเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีเนี่ยคือล้ำหน้าไปไกลนะฮะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ถ่ายเสร็จท่านก็ลง YouTube เลยแล้วก็เป็นบทสัมภาษณ์ของหลวงพ่อที่ท่านได้พูดมาเกี่ยวกับ อยากรู้ว่าเป็นอะไรให้คุณผู้ชมมารับฟังพร้อมๆกับผมเลยเพราะผมก็ยังไม่รู้เหมือนกัน
ใช่ค่ะเพราะว่าอาจารย์ตุ๊กเพิ่งส่งมาให้
นะครับมารับฟังรับชม พร้อมๆครับ
ค่ะ
วันนี้ ได้มีโอกาสมา สำรวจงานพัฒนาวัด ที่ซุ้มประตู ที่กำลังสร้างใหม่ ผมได้เทคอนกรีต บริเวณทางทิศตะวันออกเข้าวัด เพราะว่าการ พัฒนาวัดนั้น หลวงพ่อเองจะเดินสำรวจ ทุกวัน ไม่ใช่ปล่อยช่างทำนะครับเราไม่ดู ไม่รู้ว่าตรงไหนควรทำอย่างไร แก้ไขอย่างไรจะได้ไม่ผิดพลาด ถ้าเราไม่ดู เราก็ไม่รู้ดูก็ยังเข้าใจว่าจะต้องทำอย่างไรบ้าง ซึ่งในเวลานี้กำลังทำซุ้มประตูทางทิศตะวันออก อีกชั้นหนึ่งเป็นด้านนอก เพื่อเทคอนกรีต แล้วก็เลยมานั่งดู ให้รู้ว่าเรานั้นได้ทำอะไรไปบ้าง การที่เราจะทำอะไรนั้นไม่ว่าทางโลกหรือทางธรรมนั้น ก็ต้องอาศัยหลักธรรมคำหลักชีวิต ของเรานั้นถ้าหากว่าขาดหลักธรรมคำหลักชีวิตแล้วชีวิตของเราก็ ไม่มีความมั่นคง ไปถาวรและเจริญก้าวหน้า ธรรมที่ทำให้เกิดความมั่นคงทำเป็นประโยชน์ ทั้งในปัจจุบันและในอนาคตก็คือ อิทธิบาทสี่ประการ คือฉันทะวิริยะจิตตะวิมังสา ที่เรียกว่าสำเร็จประโยชน์ทั้งทางโลกและทางธรรม ฉันทะก็คือความพอใจในการทำ ในการประพฤติปฏิบัติ ว่าทำงานทางโลกและทางธรรมไม่ว่างานส่วนรวมหรือส่วนตัวก็แล้วแต่ ย่อมสำเร็จไม่ยาก วิริยะความพยายามไม่ท้อถอย ดังพุทธภาษิตว่าวิริเยนะทุกขมัจเจติ บุคคลเราจะลงทุกข์ก็อาศัยความภาคเพียรพยายามเป็นสิ่งสำคัญ แต่ว่า ประกอบงานอะไรก็แล้วแต่ ต้องมีความขยันหมั่นเพียรเป็นหลักสำคัญ จงเอานะ อย่างแมลงผึ้งแต่ยาวอย่างแมลงวัน แมลงผึ้งนั้นชอบแต่ของหอม แต่แมลงวันรสนิยมของเน่าๆเสีย คนเราเมื่อกันหากว่าเป็น มนุษย์ที่เป็นประเภทแมลงผึ้ง จะทำให้มีความขยันหมั่นเพียรมีความภาคเพียรในการสร้างหลักฐาน ให้ชีวิตของเรามีความมั่นคง ในทางโลกและทางธรรม ถ้าว่าชีวิตของเรานั้น เอาอย่างแมลงวัน มันทำให้ชีวิตของเรานั้นล่มจมทำให้เราชีวิตของเรานั้นมีความเดือดร้อนมีความวุ่นวายไม่มีความเจริญก้าวหน้า อาศัยความภาคเพียร พยายามเสมอก็จะสำเร็จประโยชน์ไม่ยาก ประการต่อไปคือจิตตามีจิตใจตั้งมั่นไม่หวั่นไหว คนที่ทำอะไรสำเร็จเพราะไม่มีความหวั่นไหว ถึงแม้จะถูกโลกธรรมมาครอบงำอย่างไรก็ไม่หวั่นไหว เพราะเข้าใจว่า เราอยู่ในวัฏฏะอยู่ในโลกธรรม มีลาภเสื่อมมียศเสื่อมมีนินทามีสรรเสริญมีสุขมีทุกข์ เมื่อเรามีจิตมั่นคงไม่หวั่นไหวแล้ว ก็ไม่ท้อถอย ในโอกาสในการดำเนินชีวิต อันนี้เรียกว่า มีความมั่นคงในด้านจิตใจเรียกว่าจิตตะ มีที่มังสามีการใคร่ครวญทำอะไรก็ใคร่ครวญทั้งส่วน ไม่ว่าทำงานไม่ว่า ทำงานส่วนตัวส่วนรวมพัฒนาวัดวาอารามพระศาสนา ทำมาหากินดำเนินชีวิต หรือปฏิบัติธรรมก็สามารถสำเร็จประโยชน์ ไม่ว่าทางโลกทางธรรมจนถึงมรรคผลนิพพานเพราะใช้ปัญญาส่อง ปัญญาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่าเป็นแสงสว่างยิ่งกว่าใดๆในโลก ยิ่งกว่าแสงดวงจันทร์ดวงอาทิตย์ นี่เราว่าคุณธรรมที่ทำให้เรานั้นสำเร็จประโยชน์ไม่ว่างานการ ว่าการปฏิบัติธรรมการศึกษาเล่าเรียนก็แล้วแต่ทางโลกทางธรรม ต้องอาศัยคุณธรรมทั้งสี่ประการเป็นหลักสำคัญเรียกว่า คุณเครื่องทำให้สำเร็จประโยชน์เรียกว่าอิทธิบาทสี่มีฉันทาวิริยะจิตตวิมังสาขอเจริญพร
สาธุครับเป็นบทเขาเรียกว่าที่หลวงพ่อให้พรแล้วก็เป็นบทที่ท่านให้ธรรมะนะครับถือว่า ทางแฟนรายการก็ได้บทธรรมะของหลวงพ่อเพราะหลวงพ่อคูณเนี่ยท่านเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่ฤาษีลิงดำ
ค่ะ
นะครับหลวงปู่ฤาษีลิงดำเนี่ยก็ถือว่าเด่นในเรื่องการธรรมะ
ค่ะ
นะครับเป็นพระนักเทศน์แล้วก็เป็นพระ
ทางสายวิปัสสนา
วิปัสสนากรรมฐานนะครับหลวงพ่อคูณนี่เจริญรอยตามมาแบบ
ค่ะ
ตรงๆเลย
ค่ะ
นะฮะแล้วถือว่า
ก็คือถือว่าเป็นลูกศิษย์ของทางหลวงพ่อปานวัดบางนมโค
ครับ หลวงพ่อบอกไม่ให้เรียกว่าเป็นลูกศิษย์เพราะว่า
เหมือนเป็นลูกหลานเนาะ
ให้เป็นลูกหลานเลยนะฮะเพราะหลวงพ่อนี่น่ารักมากน่ารักมากนะครับ
ค่ะ ค่ะ บอกว่าลูกศิษย์นี่ดูห่างเหิน
ใช่ครับ
นะคะอย่าง เราเวลาเข้าไปกราบท่านเนี่ยท่านก็ถือว่าเป็นลูกหลานนะคะเป็นลูกเป็นหลานท่านจะได้ใกล้ชิดสนิทสนมด้วย
ใช่ครับ ครับผม
ค่ะ
นะฮะถือว่าเป็นอีกหนึ่งวัดนะครับหลวงพ่อคูณวรปัญโยที่ท่านทำบุญและสบายใจ
ใช่ค่ะ
นะครับเพราะวัดเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอด
ค่ะ
นะครับไปเดือนนี้เดือนหน้าอ้าวทำนู่นทำนี่อีกแล้วหลวงพ่อ สร้างตลอดนะครับแล้วก็บางทีบางท่านในไปเนี่ยจะเห็นหลวงพ่อนั่งวิปัสสนากรรมฐาน คือเป็น กิจวัตรประจำวันของท่านเลยท่านจะนั่งกรรมฐานวันละ 3-4 เวลา
ใช่ค่ะ
ครับผมว่างไม่ได้
ค่ะคือถ้ามีเวลาเนี่ยท่านก็จะฝึกกรรมฐานนะคะหรือว่าอย่างหลวงพ่อคูณเนี่ยท่านเป็นพระอุปัชฌาย์ด้วยเพราะฉะนั้นบางทีเนี่ยช่วงเวลาบางครั้งก็ไม่ว่างเพราะว่าต้องมีกิจของสงฆ์ซึ่งท่านเป็นพระอุปัชฌาย์ก็อาจจะต้องมีไปบวชหรือว่า
ครับ ครับผม ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ทำกิจของสงฆ์เนี่ยค่อนข้างเยอะเพราะถ้ามีเวลาปุ๊บท่านก็จะมานั่งปฏิบัติ
ครับ
ฝึกสมาธิตลอดเพราะว่าเราเคยมีโอกาสแอบเข้าไปที่วัดนะคะพอดีไม่ได้บอกแจ้งหลวงพ่อล่วงหน้าว่าจะเข้าไปตอนกี่โมงก็เข้าไปช่วงเย็นเห็นหลวงพ่อนั่ง
ครับ ครับ หลวงพ่อก็นั่งกรรมฐานอยู่หน้า
ค่ะ
หลวงพ่อฤาษีลิงดำกับหลวงพ่อปานนะฮะมันจะมีรูปปั้นอยู่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับท่านก็นั่งกับพื้นเลย
นั่งอยู่นานมากจนคือเราเห็นก็ต้องอย่างที่เราก็ต้องเงียบๆอยู่แล้วใช่ไหมคะ
นานนานนาน ไป 5 โมงกว่าเกือบ6 โมงแล้วหลวงพ่อนั่งเกือบทุ่มนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
นั่งนานแล้วต้องรอหลวงพ่อนะฮะเพราะว่าผมก็ชอบอยู่แล้วพระที่นั่งวิปัสสนากรรมฐาน
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับท่านก็อธิษฐานจิตบางทีก็ให้ลูกหลานที่ลูกศิษย์ลูกหาที่ทุกท่านที่มาเนี่ยให้เกิด มีแต่ความร่ำรวยไม่ติดไม่ขัดไม่อัดไม่จน
ค่ะ
นะครับทำอะไรก็เจริญก้าวหน้านี่ครับคือบารมีของหลวงพ่อนะครับซึ่งหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ได้เคยกล่าวไว้ว่า
ค่ะ ใช่ค่ะ
ท่านนี่แหละจะมาแทนฉัน
ค่ะ
นะครับภายภาคหน้าเนี่ยคนจะรู้จักท่านทั่วประเทศ
ค่ะ
นะครับหลวงพ่อคูณวัดบัลลังก์
นะคะ ท่านไหนที่อยากจะร่วมทำบุญนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าตอนนี้ทางวัดเนี่ยก็มีการดำริก่อสร้างไม่ว่าจะเป็นพระใหญ่นะคะหรือว่ากำแพง
ใช่ครับ ครับผม
เพราะฉะนั้นก็ลองสอบถามรายละเอียดได้นะคะ 0811394993 นะคะอันนี้เป็นเบอร์ของที่วัดบัลลังก์โดยตรงเลยนะคะเบอร์พระจันตุนะคะพระเลขาของหลวงพ่อคูณเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมก็ลองสอบถามรายละเอียดได้
ครับ ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ ฮะ ครับผม
อันนี้เนี่ยเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะท่านได้ทำการบวงสรวง
ครับ ครับท่านบวงสรวงเองเลยแล้วก็การทำทุกอย่างเนี่ยท่านจะต้องมาดูแลทุกอย่าง
นะคะเพราะว่า ใช่ค่ะเพราะว่าอันนี้ก็คือว่าเป็นเขาเรียกว่าเหมือนทำกำแพงวัดชั้นนอกนะคะเพราะว่ารื้อกำแพงอันเก่าออกมาเนี่ยก็ตอนนี้กำลังก่อสร้างกำแพงอยู่นะคะท่านไหนที่อยากจะร่วมทำบุญนะคะร่วมบุญกันได้เบอร์วัดบัลลังก์ได้เลยนะคะ
นะฮะ ใช่ครับ ครับ ครับ ครับมีกำลังทรัพย์อิฐก้อน2ก้อน3ก้อน10ก้อน20ก้อนตามกำลังทรัพย์เราลองโทรมาสอบถามพระอาจารย์ตุ081นะครับ139 4993 081 139 4993นะครับเบอร์พระอาจารย์ตุเป็นพระเลขาของหลวงพ่อคูณวรปัญโย
ค่ะ ใช่ค่ะนะคะ
นะครับหรือท่านใดที่อยากจะเดินทางไปที่วัดเลยก็ได้นะครับที่วัดท่านอยู่อำเภอโนนไทยนะครับมาจากกรุงเทพนี่เข้าที่อำเภอ
ขามทะเลสอค่ะ
ขามทะเลสอนะฮะแล้วตรงยาวอย่างเดียวเลยนะครับจนถึงวงเวียนหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่
ค่ะ
วงเวียนนะจะมีหลวงพ่อคูณยืนอยู่ฮะแล้วก็ตรงเข้าไปอีกนะฮะอ้อมวงเวียนก่อนนะอย่าผ่าตรงวงเวียนนะฮะ
ค่ะ
ตรงเข้าไปนะครับแล้ววิ่งไปอีกประมาณ20กิโลถนนหนทางดีครับนะฮะแล้วเข้าไป
ค่ะก็จะมีป้ายบอกทางตลอด
มีป้ายบอกทาง
ค่ะนะคะฝากไว้อีกหนึ่งวัดนะคะแล้วก็อย่างที่ทางรายการเราเคยนำเสนอนะคะวัดดอนชัยนะคะอยู่ที่ลำปาง
นะครับ ใช่ครับ ครับผม
นะคะ ก็ทางพี่กบเนี่ยได้ร่วมบุญไปนะคะก็คือว่ามีการเรียกว่าเป็นเจ้าภาพ
ครับ สร้างกุฏิไป2 หลัง
สร้างกุฏิ ค่ะก็มีภาพความคืบหน้านะคะว่ากุฏิเนี่ยตอนนี้คืบหน้านะคะก็
ใช่ครับ ครับผม
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยทางวัดจะมีงานกฐิน
ครับผม
นะคะก็เลยอยากจะบอกบุญญาติโยมมานะคะว่าที่วัดเนี่ยกำลังจะเรียกได้ว่าซ่อมแซม
ครับผม อันนี้นะฮะกุฏิที่สร้างนะฮะ
ส่วน ค่ะนะคะแล้วก็อย่างที่บอกอันนี้เอาไว้สำหรับพระอาคันตุกะ
นะครับ อาคารุกะที่มานะครับ
นะคะที่จะมาร่วมเพราะว่าไม่มีที่พัก
ใช่ครับ
แล้วก็อากาศค่อนข้างเย็นนะคะแล้วก็ส่วนที่จะบอกบุญแฟนรายการนะคะเป็นงานทอดกฐินสามัคคีนะคะตรงกับวันที่30ตุลานะคะ30 ตุลาที่วัดดอนชัยนะคะ
ใช่ครับ ครับผม อืม
รายได้เนี่ยเพื่อบูรณะโบสถ์นะคะให้แล้วเสร็จเพราะว่าตอนนี้โบสถ์ยังเนี่ยอันนี้คือโบสถ์บูรณะไปแล้วนะคะแต่ยังไม่เสร็จแล้วก็จะทำพิธียกฉัตรพระอุโบสถ ค่ะแล้วก็
โหเป็นบุญใหญ่บุญใหญ่นะครับ
ใช่ค่ะพร้อมกับถวายกุฏิด้วยที่ร่วมสร้างเพราะว่าก็คงมีแฟนรายการหลายๆท่านนะคะร่วมบุญกันไปค่ะก็บอกเป็นงานทอดกฐินนะคะวันที่30ตุลา
ใช่ครับ ครับผม ครับเป็นอีกหนึ่งวัดนะที่น่าร่วมจะทำบุญด้วยครับเพราะเป็นวัดกันดารนะครับพี่ธนสรรก็อาสาขันอาสานะครับเพราะ
ค่ะ ไม่ใช่ค่ะอันนี้พี่ชันลำปางค่ะ
พี่ชาวลำปางนะฮะเพราะว่าทาง
ค่ะ
วัดเนี่ยอยู่ในหุบเขา
ค่ะ
นะครับค่อนข้างทางวัดเนี่ยรับโทรศัพท์ยาก
ใช่ค่ะ
นะครับพี่ชันต้องออกมาไม่มีสัญญาณไม่มีสัญญาณ
ไม่มีสัญญาณ ค่ะพี่ชันก็เป็นอบต.อยู่ที่นู่น
ใช่ครับ
ก็เลยช่วยดูแลเป็นตัวแทนให้พวกเรา
ครับ มีโอกาสจะไปเยี่ยมครับพี่ชันครับ
ค่ะ
จะไปกราบนมัสการที่วัดสักหน่อยนะฮะจะได้ไปถ่ายทำให้คุณผู้ชมได้รับชมรับฟังกัน
ค่ะ ค่ะได้ค่ะ
นะครับอีกหนึ่งวัดนะครับวัดดอนชัยนะฮะ097นะครับ923 4071 097 923 4071นะครับวัดดอนชัยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
นะฮะก็ขอฝากไว้อีกหนึ่งวัด
ค่ะ
นะครับเป็นงานบุญดีๆที่สำหรับคุณผู้ชมเนี่ย ถ้าเรามีกำลังทรัพย์เราก็ร่วมทำกำลังทรัพย์นะฮะถ้าเราไม่มีปัจจัยก็อย่างที่บอกนะฮะพูดกันอยู่เป็นประจำเลยนะฮะว่ามีมากทำมากมีน้อยทำน้อยไม่มีไม่เป็นไรเราร่วมด้วยแรงช่วยด้วยใจเราโมทนาสาธุด้วยบุญอันนี้นะฮะลูกไม่มีปัจจุปัจจัยแต่ขอโมทนาสาธุขอให้โบสถ์หลวงพ่อนี่สำเร็จนะฮะเราก็ได้บุญแล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะครับผมเดี๋ยวขอพักสักครู่ครับเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ครับ
ค่ะ
ตามเซียนส่องพระ